ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง Spy Family Code White ก็เป็น The Movie ของ Spy X Family นะครับ ก็เป็นอีกอนิเมะหนึ่งที่ช่วงหลังๆผมก็ติดตามดูแต่ว่ายอมรับว่าแบบยังอยู่แค่ซีซั่นหนึ่งนะ ยังไม่ได้ไปแบบซีซั่นสองเลย ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของครอบครัวฟอร์เจอร์เนี่ยที่ออกเดินทางไปทริปชั่วคราวในช่วงสุดสัปดาห์นะครับก็จะเกิดอะไรขึ้นกับเหล่าตัวละครนี้ก็ต้องไปติดตามในหนังเองนะครับ ก็หลังดูจบสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าเป็น The Movie ที่สำหรับผมผมก็ชอบนะครับ เป็น The Movie ที่ค่อนข้างดูเพลินใช้ได้เลย หนึ่งชั่วโมงห้าสิบ มันไม่ค่อยมีช่วงที่รู้สึกแบบง่วงเหงาหาวนอนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็งานภาพเนี่ยก็ถือว่ายกระดับจากฉบับอนิเมะมาสมควรเลยครับ ที่ฉายเป็นทีวีซีรีส์ก็คือดูแล้วแบบเอ้ยบางฉากเหมือนกับเขาลงทุนพัฒนางานภาพให้แบบเอ้ยยกระดับขึ้นจากฉบับอนิเมะชัดเจนเลยครับ แล้วก็ในเรื่องนี้ผมก็รู้สึกว่าถ้าสมมติคุณไม่เคยดู Spy Family มาก่อนอ่ะคุณก็ดูได้ครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยกลัวว่าเอ้ยเราจะไม่รู้เรื่อง แต่ผมรู้สึกว่าจุดเสียคือบางมุกในบางจุดผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอินหรือว่าไม่ค่อยแบบคือเล่นแล้วแบบพล็อตเรื่องตรงนี้มันเล่นแล้วมันแปลกๆอ่ะแล้วรู้สึกแบบแอบแอบจะอึดอัดนิดๆก็ข้อเสียสำหรับผมเลยคืออย่างที่ผมบอกไปบางมุกแล้วก็บางเส้นเรื่องผมรู้สึกว่ามันดูแล้วแบบแอบจะอึดอัดไปนิดๆนะคือเข้าใจแหละว่าเป็นแบบตัวละครเด็กคือผมไม่สปอยแล้วกันว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันดูแล้วอ่ะอาจจะอึดอัดนิดนึงก็ทนหน่อยแล้วกันก็สำหรับผมผมรู้สึกว่าอึดอัดแค่ตรงนี้แต่ผมรู้สึกว่าก็ดูเพลินๆครับแล้วก็เนื้อเรื่องจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นอะไรเลยนะมันก็เป็นเนื้อเรื่องที่เส้นตรงพอสมควรครับก็ถ้าสมมติใครคาดหวังจะไปดูแบบแอคชั่นเยอะๆเนี่ยอันนี้คือต้องบอกก่อนว่านี่มันไม่ใช่แบบแอคชั่นบู๊จ๋าอะไรขนาดนั้นนะคือแอคชั่นอ่ะมันจะมากองอยู่ช่วงองค์สามแต่ผมรู้สึกว่ามันก็เล่าเหมือนฉบับแอนิเมะถ้าสมมติใครไม่เคยดูแอนิเมะมาแล้วแบบเข้าไปแล้วคิดว่าแบบเอ้ยนี่จะเป็นหนังแอคชั่น The Movie ที่เน้นแอคชั่นไม่ใช่นะครับมันเป็นหนังครอบครัวอันนี้คือหนังครอบครัวจริงๆนะครับแล้วก็มันก็ให้ความบันเทิงสำหรับครอบครัวได้จริงๆครับ ข้อดีของหนังเรื่องนี้ผมก็คงต้องชม ตัว งานภาพครับ ผมรู้สึกว่างานภาพค่อนข้างพัฒนาจาก ฉบับอนิเมะมากๆเลยนะ เราจะได้เห็นแบบงานที่ผสมสามมิติใส่สีสันใส่สีสันเข้ามาด้วยทำให้ดูมีลูกเล่นมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า สื่อสารออกมาได้ค่อนข้างดีกว่าเดิม แล้วก็อาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาที่น้อยด้วยมั้ง เราพอจะรู้สึกตามได้กับตัวละครว่าแบบเฮ้ยนี่คือครอบครัวกันจริงๆ อย่างหนึ่งที่ผมคงต้องชมเลยคือ ตัวฉากแอคชั่นครับ ฉากแอคชั่นผมรู้สึกว่าก็ทำออกมาได้ดี แม้จะมีแค่ ช่วงองค์สามที่แบบ เน้นนะ แต่ว่าทำออกมาได้มันสนุกใช้ได้เลยนะ คือสำหรับผมผมก็ดูเพลินๆทั้งเรื่องนะ อันนี้เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งคือ มันเล่าแบบไปเรื่อยๆ แต่ว่า มันก็ไม่ได้แบบถึงกับแบบง่วงหนาวหาวนอนขนาดนั้น ก็มีช่วงที่แบบเอ้ยเราพาเรายิ้มบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบฮากาก ถึงขั้นแบบ ฮาลั่นโรง แต่ว่าผมรู้สึกว่าก็ มันทำให้เรายิ้มไปตลอดทั้งเรื่อง แล้วดูจบเดินออกมาก็รู้สึกแฮปปี้ครับ แล้วถามว่าถ้าสมมติใครไม่ได้ดูฉบับแอนิเมะมาก่อนเนี่ย ดูได้ไหม ดูได้ครับ ดูได้ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่า คือมันจะไม่ได้อธิบายบางตัวละคร ออกมานะ แต่ว่าจะอธิบายตัวหลักๆว่าแบบ เฮ้ย คนนี้เป็นใคร คนนี้เป็นใคร มันจะมีตัวละครบางตัวที่แบบโผล่มาแบบวับวับแวมแบม แต่ว่าคุณจะไม่เข้าใจว่า เอ้า คนนี้ใคร แล้วก็ตัดหายไปเลย ก็มีครับ ก็ แนะนำแล้วกันว่าใครจะไปดู ผมแนะนำให้ดู ฉบับแอนิเมะก่อนจะไปดูนะครับ ถ้าสมมติคุณชอบฉบับแอนิเมะก็ คุณก็คงจะชอบฉบับภาพยนตร์ได้ไม่ยากเลยครับ ก็สรุปแล้ว Spy X Family Code White ก็เป็น The Movie ที่ดูเพลินๆใช้ได้นะ แม้มันจะไม่ได้แบบ perfect ในแง่เนื้อเรื่องที่แบบค่อนข้างเส้นตรงหรืออะไรนะ คือมันเพลินๆแบบสำหรับครอบครัวแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะ ถือว่าทำออกมาได้บันเทิงใช้ได้ แล้วก็มีฉากแอคชั่นที่ดี งานภาพที่รู้สึกอัปเกรดขึ้นจากตัว อนิเมะต้นฉบับด้วยครับ ก็ Spy X Family Code White ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ